แมรี่
อีแมรี่อีกแล้วครับท่านนะครับ โอ้โห
I get the key กูได้กุญแจอันหนึ่งละ
โอเคเจ้าแจ้โอเค
เหนื่อยละ เจคอบ
เออ
จาคอบ
เจคอบจาคอบ
เจ
<laughs> จาคอบไอสัตว์ชื่อจังมากเลยมึงเอ้ยให้ทายทำไม
อ่าน ได้
frame rate กูถึงตก
ทำไม
กูอัด
อ้าวไม่บอกเลยสวัสดีครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรเอาดีครับสวัสดีครับ เอาใหม่เอา
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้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 
Where the Mary อีแมรี่มึงอยู่ไหน อีห่าลากบ้านหลวงชื่ออะไรวะ
นะ บานหลวงก็
อ๋อ Father John Father John
เออ father พ่อของจอน
พอง
กูเก็บแบตเตอรี่ไปแล้วไม่ต้องมาแมรี่เอ้ยไม่ใช่แมรี่
อะไรกูเป็น
ไหนประตูอยู่ไหนอะน็อตแล้ว
ตัวอะไรวะเนี่ยกูเป็น
อุ้ย unlock the door
เปิดไปปุ๊บอีแมรี่ดัก save อีดอก
What the heck โอ้ดูทางดิน็อต
เดี๋ยวตกใจหมดอย่าพูดดิ
ฮัลโหล
เอามาไม่เฮ้ยกุญแจโอ้โหเกือบไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย แมรี่
ไหนวะ
เฮ้ยยังไงทางเปิดวะ
ไหน
ยังไง หรือว่าทางเก่าวะเฮ้ยทำไมประตูล็อกอ่ะ เอ้า unlock แล้ว
ล็อกไอสัตว์ยกหัวเลยครับท่านผู้ชมล็อก
โอ้ฮัลโหล
เอ้ย โอ้ยโอ้ยแบตเตอรี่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 ไอสัตว์ตัวไม่ถึงอีกไอ้เหี้ย
มีคนลงมาแล้ว
เฮ้ยเก็บแบตเตอรี่ไม่ได้ว่ะเฮ้ย
ว้าวหยิบมาล้านล้าน
อะไรเกิดอะไรขึ้น
อีแมรี่
อีแมรี่อยู่ไหน
behind you ล้าน
พี่หายอยู่อีกแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวรออยู่นี่นะ
แล้ว ทางใต้ดินอยู่ไหนอ๋อทางนี้
เออ follow me
Hey guys follow me ต่อ
ล้านโอ้ shit
โอ้ fuck on the mission
โอ้ fucking ล้าน
กูวิ่งแล้ว กูไม่รู้กูอยู่หน้าสุดกูนำแล้วไม่รู้ ไอ้หลบ
Don't go in
ไอ้มาทางนี้มาทางนี้
ไม่ไปแล้ว
โอเค follow me follow me
กูไม่ไปแล้ว
เฮ้ยประตูนี้เปิดได้ประตูนี้เปิดได้ ประตูนี้ลงมาประตูนั้นทางซ้ายที่มันตันอ่ะ
What the don อ๋อโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยแบตเตอรี่ขอบคุณครับ
โอ้นี่มันอะไร toilet นี่หว่า
กูไม่เจออีแมรี่ดัก save ก็ toilet นะ กูไม่เจออีแมรี่ดัก save นะ
ไม่มีไม่กูแบตเตอรี่หมดแล้วว่ะ
อ้าวขอโทษกูเก็บมาเปิดมาห้องนี้ห้องนี้
ทางออกมันอยู่ไหนวะน็อตนึกไหม
ไม่รู้ไม่เคยเล่นแบบนี้ ไอสัตว์กุญแจได้เปิดได้ทุกบานเลยเยสเค
อ้าย
โอเคได้เป็นกุญแจชั้นสองไป
มันบอกเหรอ
โอเคเอ้ยมึงเปิดประตูเลยเดี๋ยวกูไขกุญแจให้
ลูม โอ้ โห
อะไร
แมรี่ดัก
ไม่ได้จากไหน มาตามกูมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่รู้ว่ากูตายเมื่อไหร่กุญแจสามดอกอยู่ที่กูอะ
แมรี่ดูเหมือนแมรี่มันพยายามเปิดประตูนะ Run away อยากจะร้องเพลง
Go away ห้องนู้นเปิดได้ไหมห้องนู้นมีไหมห้องนี้ เปิดไม่ได้เลยสักห้องวะตัวกูเป็นตัวผู้หญิงใช่ไหมเอ้ยเฮีย รองเท้าสองข้างคนละสีเอ้ย
ใช่ ของกูเป็นใครวะเนี่ย
อุ้ย เราต้องลงไปอ่ะเฮ้ยอีแมรี่อีแมรี่อีแมรี่อยู่ข้างหลังกูอีแมรี่อยู่ข้างหลังกูอีแมรี่อยู่ข้างหลังกู
ไหนวะ What What happened
โอ้แมรี่ fuck all the shit ไอสัตว์โอ้โหผมนี่
ไหน
หำลุกเลยครับ
ส่องให้ส่องให้ส่องให้เฮ้ยประตูเนี้ยล็อกกันน็อตมาดิ
โอ้โหสองลอง มันล็อกหมดทุกประตูต้องการ crowbar ต้องการ crowbar ด่วนเลย crowbar หนึ่งอ่ะ
อ้าว นี่โคบา
อย่ายุ่งกับกูโอเค
ตามมาตามมาโอเคตามมา เฮ้ยเจอแล้วโอเค
โอเคมาเร็ว
Follow me oh shit
เปิดห้องไล่ไอสัตว์เปิดได้ยัง
เฮ้ยแมรี่ behind you โอ้
อุ้ยอีแมรี่อีแมรี่อยู่ห้องนี้อีแมรี่อยู่ห้องนี้อีดอก
What ตรงไหน ตรงไหนวะ
โอ้ยฉันกูไม่
เฮ้ยเนี่ยชั้นบนน่ะเห็นแล้ว
ฉันบนไอ้อันเนี่ยนะเข้ามาระวังอีแมรี่อยู่ในห้องอีแมรี่อยู่ในห้องเราเปิดประตูไม่ได้อุ้ยอีแมรี่ข้างหลังแมรี่ข้างหลังแมรี่ข้างหลังแมรี่แมรี่แมรี่โวยแมรี่โวย
จะ โอ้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  อัปเดต
เอื้อ
ลั่น
กูไม่ตาย กูไม่ตาย
ใช่เหรอ
กูไม่ตายกูขออยู่ในห้องนี้สงบสติอารมณ์แป๊บ เริ่มมาที่เดิมมาที่เดิมเร็วๆกูหลอดได้ไอ้สัตว์กูจะสีดอกมาที่กู
วิ่งอย่างเนี่ยเดี๋ยวบอกไม่ตายเฮ้ย What
ไม่ตายไงกลัวตายนี่ไอ้สัตว์กันเราอยู่แยกหมู่ก็ตายเมื่อไหร่อ่ะ
รวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่ทิ้งกูมึงตาย
นั่นแหละประมาณนั้น
รวมกันเราวอดวายทิ้งแย่งกันตายดีกว่าอยู่
อีแมรี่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 
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตรงบันไดท้องโถงเลยไอ้สัตว์เนี่ยตอนนี้มึงกำลังวิ่งมาอะกูไม่รู้แล้วกูไม่รู้ กูไม่รู้
อู้กอด
อุ้ยแม่มืออีดอกโอ้โห
จำแนบเนียน
โอ้โห
โอ้โหอีแบรี่เอ้ยมาเด็ดกูแล้วไปเดิน
ไม่รู้กูเจอมือเต็มเลยนะโอ้โหมือน่ารักชิบหายเลยสัตว์
เอ้าโอ้เว้ยแมรี่แมรี่แม่งโหดอะไรเงี้ย
ลงเลย ไอสัตว์แม่งไม่เว้นเลยอ่ะอ้าวใครตาย
อ้าว
มันตาย
ใครวะ
ไม่รู้
ตายเอ้ยเหลือรอดอีกหนึ่งครั้งอ่ะ
กูไม่ตายหรอกไอสัตว์
หมายกูเนี่ยจะตาย กแกกแก
อีแมรี่นี่หว่าอีแมรี่
ไหนอ่ะ
อีแมรี่ตรงชั้นสองด้วยนะไปแล้วไปแล้วไม่รู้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 
กูลงมาอยู่ชั้นล่างเนี่ยคนเดียวเนี่ย
ที่ประตูอัดหน้ากูไปแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรแตกวะ
อะไรอะไรอะไรแตก
นี่แมรี่ เฮ้ย
กูดับสเต็ปอยู่กูไม่เกี่ยว
เริ่ม
นี่ไงห้องนี้ยังไม่เปิด เดี๋ยวเจอแล้ว
อ้าว unlock แล้ว
มีแต่ถ่านไอ้เหี้ย
เอา แล็กกิ้งว่ะ เฮ้ยเฮ้ย no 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 no
อะไรพอเธอจอเข้ามา
เฮ้ย เซสไม่ใช่อีแมรี่อยู่ข้างใน กูไปไหนไม่ได้ไง
แล้ว กูจอขาวไหนสัตว์นี่ไงเจอแล้วห้องนี้
ไหนวะโคบา
ห้องสุดท้ายแล้วสุดท้ายเลย
เฮ้ยมึงก็รีบมางัดดิแล้วดูต้นทางอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่มี crowbar มันถึงกูเจอห้องไงกูเจอห้องไม่ได้เจอ crowbar นะฮะ
ไหนวะห้องสุดท้ายเลยเหรอวิ่งไปสุดเลยใช่ปะ
เออเนี่ยเห็นไฟปะล่ะเนี่ย
มึงออกไปข้างนอกยังไหนที่กูเข้ามาเนี่ยเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอามาเข้ามาเอาห้องนี้ห้องนี้มามาไม่มีนะ
No something everybody ต้องลองคิดรอดูแบบนี้ something เอาใครดันออกจากห้องวะ
เฮ้ยเนี่ย
โอ้โห
ไฟกูก็ดับสเต็ปอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยอ้าวไฟดับเลย
อ้าวแบตหมดอ่ะแบตกูยังปกติอยู่
เออเฮ้ย crowbar โอเคถึงแล้วละ
ไปไปไป
เฮ้ยแมรี่แมรี่แมรี่ไอ้คอนแมรี่
ไหนวะเฮ้ย โอ้ โอ้ what อ่ะ
ไม่ได้แดกอ้าวแดกกูเนี่ย
โอ้ตายว่ะ
ขอโทษไอ้สัตว์เอ้ยโอเคนะผม สำหรับคลิปนี้ก็จังไรกันไปหน่อยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ตาย
ไอ้เหี้ย